สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ว่าสิพากันไป Zeeland มาพ้อหมู่บ้านนี่สิพาแวะเข้าไปชมไปเลาะเบิ่งซะก่อน ไปแวะกินข้าวพี่น้อง ขับรถเลาะเข้ามาในเมืองเพิ่นพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นงามงาม มองเห็นโบสถ์เห็นวิหารเพิ่น สิเลาะเข้าไปในเมืองไปหาหม้องจอดรถแล้วสิพาย่างเบิ่งเด้อจ้า สิพาเข้าไปย่างเบิ่งไปหาหม้องจอดรถยังบ่ทันได้ได้อยู่ เดี๋ยวสิพาเลาะชมอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า พามาย่างเลาะเบิ่งในเมืองในห้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย เงียบเงียบคนก็บ่มีคนก็บ่เพ่นพ่าน เบิ่งแหน่ว่าแม่นเมืองร้างเอาโลด หาเลาะกินข้าวก็ยากยากพี่น้อง ย่างมานี่ไกลล่ะ หาร้านอาหาร หาอยู่มุมใดร้านอาหารก็ปิด ร้านอาหารก็ปิด ก็เลยแวะเข้ามาในห้าง แวะถ่ายรูปในห้างพี่น้อง ห้างเพิ่นก็ห้างใหญ่อยู่ ห้างงาม ของขายก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่มีคนเข้ามาซื้อพี่น้องเอ้ย มันเงียบมันเหงา เป็นตาลิโตนห้างร้าน พวกขายเสื้อผ้าขายของก็บ่มีคนเข้าไปย่างเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมเลย พี่น้องเอ้ย แม่นมาผิดมื้อละมื้อนี้ ย่างเลาะมานี่จนล้าจนเมื่อย ย่างกลับไปย่างกลับมาร้านอาหารใดก็ปิดร้านอาหารใดก็ปิด ย่างถ่ายรูปก็แล้ว เลาะหาร้านอาหารแล้วก็แล้ว เมื่อยหลายเทิงเมื่อยเทิงสั่นหิวข้าวพี่น้อง ไปถามเขา ว่าเป็นหยังร้านอาหารคือบ่มีเมืองนี้ว่าซั้นว่าโควิดช่วงโควิด เขาเจ้าบ้านอื่นเมืองอื่นเขาเจ้าก็คือจั่งมีร้านอาหารขายอยู่ บัดเทื่อไปถามคนรู้บ่พี่น้องเป็นวันจันทร์ เมืองนี้วันจันทร์ร้านอาหารเขาปิด มาเลาะเบิ่งโบสถ์เบิ่งพี่น้อง โบสถ์เขาเจ้างามงามเขาเจ้ากำลังซ่อมแซมอยู่ มาถามช่างอยู่ข้างโบสถ์นี่ล่ะว่าอยู่ไสร้านอาหารพวกข้อยเลาะหาร้านอาหารบ่เห็น เลาะจนเมื่อยจนสั่นพี่น้องเอ้ยหิวข้าว บัดเทื่อถามเขาเจ้าแล้วว่ามื้อนี้มันเป็นวันจันทร์ว่าซั้น มื้อวันจันทร์นั่นร้านอาหารส่วนมากอยู่เนเธอร์แลนด์เขาเจ้าสิปิดเด้อพี่น้องเอ้ย สมาเมื่อยคักแท้ย่างจนขาอ่อน สิพากันไปเลาะเบิ่งฝั่งแมคโดนัลด์อยู่ไสล่ะแมคโดนัลด์บาดนี้มันสิมีบ่บาดนี้ หากินข้าวบ่ได้ ก็สิออกไปหากินร้านแมคโดนัลด์เด้อบาดนี้เพราะว่าร้านอาหารเขาปิดหมด เลาะชมวิวนำกันเลาะเบิ่งหมู่บ้านนำเขาเจ้าจักหน่อยนำกันซะก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวสิขับรถออกไปกินข้าวข้างนอกเพราะว่าแมคโดนัลด์มันอยู่ออกทาง อยู่ติดถนนใหญ่พู้นมันบ่ได้อยู่ในเมือง เดี๋ยวเลาะถ่ายรูปเอาถ่ายรูปให้ เบิ่งซะก่อนเดี๋ยวสิเลาะออกไปข้างนอกจ้า ตรงนี้มันเป็นเมืองเก่าวังเก่าเพิ่นพี่น้องงามงาม กว้างพร้อม เสียดายมันหิวข้าวพี่น้องเอ้ย ฟ้าวถ่าย ฟ้าวถ่ายแล้วสิฟ้าวออกไป แมปก็ส่งไปเรื่อยๆ หาร้านอาหารกดในมือถือ มันก็ส่งไปหมดทุกร้านอยู่ในนี้มันก็มี มันก็แม่นอยู่ร้านอาหาร ถามหาร้านอาหารเขียนให้ในมือถือ ใน Google หาร้านอาหาร แมปก็ส่งไป ส่งไปหาร้านอาหาร ส่งไปแล้วไปร้านใดเขาก็ปิด ไปร้านใดเขาก็ปิดพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง เมื่อยหิวข้าว ต้องขับรถออกไปทางออกมันจั่งมีร้านแมคโดนัลด์อยู่ทางในเมืองมันบ่มีร้านแมคโดนัลด์สิได้ออกไปหากินข้าวแล้วพี่น้อง สั่นหลายเมื่อยหลายอ่อนหลายแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อหมู่พวกที่เข้ามาติดตามมาชม ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า